โรค ภาษาเดนมาร์ก
Sygdomme. Dansk.
โรค
Sygdom.
ไข้หวัดใหญ่
Influenza.
โรคหวัด
Forkølelse.
อาการท้องร่วง
Diarré.
โรคหืด
Astma.
อีสุกอีใส
Skoldkopper.
โรคคอตีบ
Difteri.
มาลาเรีย
Malaria.
โรคหัด
Mæslinger.
เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
Meningitis.
คางทูม
Fåresyge.
ปอดบวม
Lungebetændelse.
บาดทะยัก
Stivkrampe.
วัณโรค
Tuberkulose.
โรคไอกรน
Kighoste.
โรคฝีดาษ
Kopper.
โรคพิษสุนัขบ้า
Hundegalskab.
กาฬโรค
Pest.
หนองในแท้
Gonorré.
ไข้รากสาดน้อย
Tyfus.
อหิวาตกโรค
Kolera.
แอนแทรก
Miltbrand.
สิว
Akne.
หลอดลมอักเสบ
Bronkitis.
ภาวะสมองเสื่อม
Demens.
เบาหวาน
Sukkersyge.
โรคลมชัก
Epilepsi.
โรคเกาต์
Gigt.
หิด
Fnat.
ผิวหนังอักเสบ
Eksem.
ภูมิแพ้
Allergi.
มะเร็ง
Kræft.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Glem ikke at abonnere på vores kanal.